พูดไปพูดมาเธอก็จะมาโวยวายเรื่องที่ฉันไม่ให้ทุนเด็กนั่น
แต่มันก็มีตั้งหลากหลายวิธีไม่ใช่เหรอคะ ที่จะยกเลิกทุน โดยไม่ทำร้ายจิตใจเด็กตัวเล็กๆอย่างลูกพรุน ซึ่งแกไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ฉันทราบนะคะ ว่าคุณรักคุณชยุทธมาก ตัวฉันเอง ฉันก็รักลูกคุณเหมือนกัน ต่อให้ฉันโกรธ หรือว่าเกลียดใครแค่ไหน ฉันก็ไม่เอาความรักที่มีต่อลูกไปทำร้ายคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยหรอกค่ะ
คุณย่าครับลูกมันขอโทษครับที่ทำให้คุณย่าปรับปรุงตัว
ก็บอกแล้วไง ว่าอย่ามาเรียกฉันว่าย่า ยังไง ฉันก็จะยกเลิกเงินทุนการศึกษาที่จะให้เธอ ไม่ต้องมาทำหน้าสงสาร ก็บอกแล้วไง ฉันไม่หลงกลเธอหรอก
แม่ใหญ่ครับ
หุบปากไปเลยแกไม่ต้องยุ่ง ไป